การทำโจทย์ปัญหาสมการ โจทย์บางข้อให้ข้อมูลมาน้อยเกินไป ทำให้สร้างสมการไม่ได้ นักเรียนจะเพิ่มเติมข้อมูลบางอย่างเข้าไปเองได้ไหม โจทย์สมการทุกข้อต้องหาคำตอบภายใต้ข้อมูลหรือเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้ นักเรียนจะเพิ่มเติมข้อมูลหรือเงื่อนไขเข้าไปไม่ได้ แต่นักเรียนสามารถนำคุณสมบัติที่เป็นจริงเข้าไปใช้ในโจทย์ปัญหาสมการได้ เช่น โจทย์ปัญหาสมการกำหนดมาให้ว่ามีนกห้าตัว แม้โจทย์ไม่ได้ระบุว่านกแต่ละตัวมีสองขา แต่นักเรียนสามารถคิดได้เองว่านกแต่ละตัวมีสองขา เพราะเป็นคุณสมบัติที่เป็นจริงสำหรับนกทุกตัว นักเรียนสามารถสรุปได้เองว่านกห้าตัวมีขาทั้งหมดสิบขา โจทย์ที่ใช้เป็นตัวอย่างในวิดีโอนี้นำมาจากคลังข้อสอบ โจทย์ทุกข้อในคลังข้อสอบมีหมายเลขประจำตัว หมายเลขประจำตัวของโจทย์ข้อนี้คือ ห้าแปดแปดเจ็ด สวนสัตว์แห่งหนึ่ง มีจำนวนนกเป็นสี่เท่าของจำนวนเสือ นับขาสัตว์ได้ทั้งหมดสามสิบหกขา สวนสัตว์แห่งนี้มีนกกี่ตัว หลังจากอ่านโจทย์แล้วให้แจกแจงสิ่งต่างๆที่กล่าวไว้ในโจทย์ออกมา โจทย์พูดถึงนก พูดถึงเสือ พูดถึงขาสัตว์ก็คือขานกกับขาเสือ นกแต่ละตัวมีสองขา เสือแต่ละตัวมีสี่ขา โจทย์ถามว่ามีนกกี่ตัว โจทย์ให้จำนวนขา แต่ถามหาคำตอบเป็นจำนวนตัว นักเรียนจึงต้องโยงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนขากับจำนวนตัวของสัตว์ตามที่โจทย์ให้มา แล้วตัดสินใจว่าควรจะให้ตัวแปร x แทนสิ่งใด โจทย์กำหนดมาว่ามีจำนวนนกเป็นสี่เท่าของจำนวนเสือ ถ้ารู้จำนวนเสือก็จะคำนวณหาจำนวนนกได้โดยเอาสี่คูณเข้าไป จึงให้ x เป็นจำนวนเสือ สวนสัตว์แห่งนี้มีเสือ x ตัว จำนวนนกเป็นสี่เท่าของจำนวนเสือ ดังนั้นจำนวนนกก็คือ สี่เอ็กซ์ ตัว ในสวนสัตว์มีเสือ x ตัว มีนก สี่เอ็กซ์ ตัว เสือแต่ละตัวมีสี่ขา เสือ x ตัวมีขาทั้งหมดกี่ขา จำนวนขาเสือทั้งหมดคือจำนวนเสือคูณกับสี่ ก็คือ สี่เอ็กซ์ นกแต่ละตัวมีสองขา นก สี่เอ็กซ์ ตัวมีขาทั้งหมดกี่ขา คำนวณขานกทั้งหมดโดยเอาสองไปคูณด้วยจำนวนนก ขานกทั้งหมดจึงเท่ากับสองคูณด้วย สี่เอ็กซ์ โจทย์ระบุว่านับขาสัตว์ทั้งหมดได้ สามสิบหก ขา จึงได้สมการว่า ขาเสือบวกกับขานกได้ผลบวกเป็น สามสิบหก ขาเสือคือ สี่เอ็กซ์ สมการจึงเริ่มจาก สี่เอ็กซ์ บวกด้วยจำนวนขานกทั้งหมด จำนวนขานกทั้งหมดคือ สอง คูณกับ สี่เอ็กซ์ สี่คูณสองเป็น แปด ขานกทั้งหมดคือ แปดเอ็กซ์ ได้สมการว่า สี่เอ็กซ์ บวก แปดเอ็กซ์ เท่ากับ สามสิบหก สี่เอ็กซ์ บวก แปดเอ็กซ์ เป็น สิบสองเอ็กซ์ ต้องการหาค่า x จึงย้าย สิบสอง ที่อยู่หน้า x ไปทางขวา แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นตรงข้าม เปลี่ยนจากคูณเป็นหาร หาร สามสิบหก ด้วย สิบสอง ได้ผลหารเป็น สาม สวนสัตว์แห่งนี้มีเสือ สาม ตัว โจทย์ถามว่ามีนกกี่ตัว จำนวนนกคือ สี่เอ็กซ์ แทน x ด้วย สาม สี่เอ็กซ์ ก็คือ สี่คูณสาม สี่คูณสาม ได้ สิบสอง สวนสัตว์แห่งนี้มีนกทั้งหมด สิบสอง ตัว คลังข้อสอบออนไลน์ รวบรวมโจทย์จากสนามสอบต่างๆ นำมาจัดหมวดหมู่แยกเป็นรายวิชา ระดับชั้นเรียน และหัวเรื่อง ให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่สอนในห้องเรียน โจทย์ข้อสอบคณิตศาสตร์ทุกข้อมีเฉลยคำตอบและวิธีทำ ครูสามารถนำโจทย์จากคลังข้อสอบ ไปเป็นแบบฝึกหัด การบ้าน หรือข้อสอบเพื่อวัดผลการเรียนของนักเรียน